ผมก็ว่ามันคันอะไรนะ หนามมันตามผมดูดิ เต็มเท้าเลยอะ กำลังจะเข้ากิโลเมตรที่สี่สิบสองนะ ยอด สู้ๆครับสู้ๆหลงเหรอ โอ้ยสู้ๆสู้ๆ อยากเลิกมากนะครับ อยากเลิก แดดร้อนมาก บอกเลยนะ
มาแล้วนะครับ
ไปไป
มาคู่เลยนะครับศูนย์
เอ็กร้อยนะครับ อัลต้าสองพันยี่สิบสองครับกำลังจะปล่อยตัวนะครับซี
ขาแรงนะครับนักวิ่งขาแรงขอความกรุณาขยับตัวมาข้างหน้าเลยนะวินาทีสามสิบวินาทีนะครับ
เอ็นเอ็กซ์ ร้อยครับกำลังจะปล่อยตัวนะก่อนหน้าก่อน
สองหนึ่งไป โชคดีนะครับ
ปล่อยตัวแล้ว ซี เอ็น เอ็กซ์ ร้อย ก็ผ่านมาประมาณสิบโลนะ เจอ ซี พี ที่สอง เติมน้ำเติมท่าก่อน ซี พี ที่สาม ผ่านสะพาน อะไรสักอย่างนี่ครับ สะพานแขวนสะพานแขวน ถ้ามากลางวันนี่น่าจะสวยนะ เดี๋ยวขากลับน่าจะได้เจอนะ หลุดจากสะพานนี้ก็เจอเนินเลยนะครับ เนินชันๆเลยแต่มันมืดเนาะ เลยมองไม่เห็น ต้องเดินแล้วล่ะ ชันเกิน สอง สองที่สองนะฮะ สิบแปดโลกว่า ตอนนี้ก็จะยี่สิบโลนะฮะ เกณฑ์สะสมเนี่ย ที่สองร้อยห้าสิบนะฮะ เวลาใกล้จะตีห้าพอดีนะ ผมเริ่ม เจอเนินอย่างเงี้ยเยอะแล้วนะ โอ้โห ต้องเดินต้องเดิน โอเค มันสว่างแล้วนะ ดูหน่อยดิ แตกแตกแตก ตีห้าสี่สิบฮะ ก็เริ่มสว่างแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ในกิโลเมตรที่ยี่สิบห้านะฮะ ตีห้าสี่สิบฮะ เพชรเฉลี่ยผมเนี่ยอยู่ที่หกจุดสามศูนย์นะมันค่อนข้างมีเนินนะ ก็ ก็ เต็มที่นะฮะ เนี่ย ในระหว่างที่เห็นอย่างเงี้ยนะก็เป็นเนินซึมๆตลอดเลยนะ ผมก็ว่ามันคันอะไรนะ หนามมันตามผมดูดิเต็มเท้าเลยอะ โอ้ ตายตายตาย ยังไม่หมดปล่อยมันก่อน เริ่มตามกันมาเพียบแล้วนะตอนนี้ <laughs> นี่กำลังวิ่งเหมือนกับเป็นเจ้าถนนเลยนะ <laughs> วิ่งกันไม่กลัวรถเลย เนี่ยเอากิริออนมา เจ็ดร้อยโลอะ ไม่ใช่หรอก ที่ผมควักกล้องออกมาเนี่ย ผมเหนื่อยแล้ว โอ้ทางเขาก็สวยมาก แต่เป็นเนินลงตลอดเลย กิโลเมตรที่ประมาณสามสิบเจ็ดฮะ เดี๋ยว เราก็จะต้องขึ้นสวนมานะกับทางนี้ตอนลงสุกยังไงนะตอนขึ้นทุกอย่างนั้นเลยอะ ทุกกันตรงข้ามกันเลยนะเดี๋ยวเราต้องสวนมานะ กิโลเมตรที่สามสิบเจ็ดนะฮะ เวลาสี่ชั่วโมงประมาณสี่ชั่วโมงพอดี โอเคไปต่อ นี่วิวสวยมากนะครับ สวนลำไย ลูกอมกับพี่นึกนะ ในขณะที่ผม กำลังจะเข้ากิโลเมตรที่สี่สิบสองฮะ ผู้นำเหรอเนี่ย สุดยอด ผู้นำคนแรกก็ ขึ้นไปแล้วนะฮะ ซอยังเป็นที่สองอยู่นะ น่าจะตามประมาณโลนึง สู้ๆครับสู้ๆหลงเหรอ โอ้ยสู้ๆสู้ๆ เนี่ยแล้วก็พี่ก้องนะครับ ประมาณ ที่สามนะประมาณโลนึงครับ สู้ๆครับพี่ก้องก้องสู้ๆ ประมาณโลนึงนะ แต่ผมเนี่ย ยังไม่สี่สิบสองโลนะเขากลับตัวมาแล้วนะ ก็แสดงว่านำผมอยู่ประมาณสิบแปดโลเลยนะ โอ้โหสุดยอดจริงๆอะ เฮ้ยพี่ป้อมครับพี่ป้อมที่สี่ที่สี่ คุณโซ่พี่
ไป อีกสามโลขึ้นเขื่อนนะน้ำไม่เยอะหน่อยมันร้อน
ครับ
ขึ้นเขื่อนนะขึ้นเขื่อนไป
โอเคพี่สู้ๆนะ
หกโล
ครับผม
กลับตัว
ยังไม่ยังไม่แปดโมงเลยนะ ดูแดดเนี่ย เจ็ดโมงสี่สิบเจ็ด กับโลที่สี่สิบสี่โอ้ โลที่สี่สิบสี่แล้วครับ สภาพ นี่ฮะ นี่ก็จะขึ้นไปที่เขื่อน เขื่อนอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว ตอนนี้มึน ร้อนมากเลย เนินด้วยอ่ะ อยากเลิกมากนะครับอยากเลิก เขื่อนแม่งัดนะครับ ดูวิวซะเลย เนี่ยฮะเขาให้วิ่งบนสันเขื่อนเขาวิ่งบนสันเขื่อนนะครับซึ่งสันเขื่อนเนี่ยโอ้โหไม่มีร่มเลยนะครับโหโหดมากเลยอ่ะ <laughs> แล้วดูแดดดิ เฮ้ย แต่วิวก็สวยนะครับสวยมากด้วย โอ้ย นี่เราก็อยู่บนสันเขื่อนแม่งัดนะครับ ใช่ไหมพี่พบ แม่งัด ไม่รู้งัดอะไรอะครับ แต่ที่รู้ๆสวย
เอส อาร์ เอส อาร์
สุดยอดครับ
แต่อัลต้า
แซงผมอีกแล้วครับ สวัสดีครับ ซี พี สิบนะ โอ้ ซี พี นี้ต้องเติมนะครับ อาหารเพียบเลย เดี๋ยวนะขอเติมก่อน โอ้ประมาณสิบห้านาทีสิบนาทีได้ แล้วก็ออกไปแล้ว
มาอีกหนึ่งท่านแล้วนะคะ มามามา
ผมก็จะเจอนักวิ่งนะสวน สวนทางกันมา ตามรูทที่เราวิ่งมาเมื่อเช้านะ ก็ให้กำลังใจกันเนาะสู้ๆนะครับเสื้อ เรามีเสื้อท็อป สวัสดีครับเรามีเสื้อท็อปร้อยมาขู่นะครับนี่โอ้อด้วยนะครับสายแตะ โอ้โหนี่ก็อีแตะอีกคนนึงครับ ร้อน แปลงร่างแล้วใช่ไหมครับ สุดยอดครับ
สู้ครับ
ขอบคุณมากครับพี่ ขอตามไปด้วยสักห้าเมตรพี่ น้องเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยพี่แต่ไม่เหนื่อยนะพี่อะ <laughs> หนูแค่ร้อน
เออ ครับขอบคุณมากครับ ที่ให้กำลังใจ โอ้โห นี่คือแอดด้าเหรอครับ แอดด้าร้อยเคนะครับ สุดยอดครับ <laughs> กิโลที่ ห้าสิบสี่ครับเท้าผมก็ยังมีหนามอยู่นะปล่อยมา ซ้อมแค่ไหนมีแค่นั้น
ซ้อมห้าสิบจะครบห้าสิบแล้วฮะ
ก็จะเลิก
<laughs> ยังครับ
เลิกไหม
เดี๋ยวเมียด่า
สู้นะสู้
ครับ
ต้องจบต้องจบให้ได้ ขอถ่ายเลยนะพี่กางร่มเลยนะพี่ <laughs> สุดยอดไอเดียดี ไอเดียดีอ่ะ ซี พี นี้สมบูรณ์มากนะครับ
สี่สิบแปดนะคะ เลขสี่สิบแปดด้วยค่ะ
นี่ ซี พี แปดนะครับเอาหน้าด้วยนะครับ ของเยอะไม่พอเอาหน้าด้วย เมื่อกี้พยายามถามอยู่นะว่าแอดเอกอยู่ไหน
อ๋อ
ถามถามคนในนั้นอยู่เขาบอกอ๋ออยู่ข้างหลังยังไม่ถึง
อ๋อ
เรากะสบายแล้ว
คือผมถ่ายเก็บตั้งแต่คนสุดท้ายที่ออกเส้นนะครับ มาจนกระทั่งถึงแอดอาร์มครับ
ไม่อยากพูดเลย ครับผมขอบคุณ เยี่ยมไปเลยครับ
เราไปได้
ครับหวังว่าจะรอผม
แต่ละแต่ละเอ่อแต่ละกิโลที่ผมวิ่งมาเนี่ยครับ
ครับ
ผมถามนักวิ่งทุกคนว่าเห็นแอดอาร์มหรือเปล่า เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแอดอาร์มเนี่ยเข้าเส้นไปแล้ว
เฮ้ยไม่มี เขาน่าจะพูดว่าเห็นผมเดินอยู่
อ๋อ
ดูขา ดูขาเขานะครับ เขาเขาเดินนะ ผมจ็อกนะ ผมต้องวิ่งอ่ะ ความได้เปรียบของคน ดูเนี่ย คือโกงนะแบบนี้ครับ คือเขาเดินนะเนี่ยผมผมผมวิ่งเนี่ยดูเห็นเห็นเลย โอ้ย
เย็นมาเลยมาเลย
ตอนนี้แอดเอกก็โชคดีมากนะครับที่ได้
มาเลย
อาหารจาก ซี พี ตรงนี้นะครับฝากขอบคุณ
แล้วเลยจ้าน้ำแข็งน้ำแข็ง
น้องๆพี่ๆด้วยนะครับ
นี่ไง มา
โชคดีมากครับของเขาอย่างแอดเอกนะเมื่อกี้แกจะหมดแรงแล้วนะครับเมื่อกี้ผมเห็น
จ้า ถ้าเราเจออากาศร้อนๆเราได้โค้กเย็นๆสดชื่น
เดี๋ยวผมวางกล้องครับเดี๋ยวดูแอดเอกกินไปก่อนนะครับ โหแดดนะครับ บอกได้เลยว่าผมต้องยอมในแดด หกสิบสี่โลแล้ว ตอนเช้านะครับ เส้นนี้นี่สับมาเลยนะเพจห้าสบายสบายชิวชิวสิวสิวยิ้มยิ้มนะ พอขากลับ เดินครับ เดิน หกสิบเก้าโลแล้วครับ แปดชั่วโมงสี่สิบแปด จะจบแล้ว เจ็ดสิบโลนะครับ โอ้เจ็ดสิบโลแล้ว แข็งแรงมากเลยครับ
มากเลย
คือ
แย่แล้วค่ะ
ผมกำลังเปรียบเทียบกับตัวเองไง คือสภาพผมจะตายแล้วไง
ร้อยแรก
สุดยอดแล้วก็ร้อยแรกด้วยนะ
อันนี้กี่ร้อยแล้วคะ
โอ้หลายร้อยแล้ว แต่ว่าก็เยอะอะ เก่งอะ โอ้
ค่ะส่วนใหญ่ก็ไม่สู้
ครับ
มีกาแฟมีมาม่ามีนะครับ มีทุกอย่างไปให้เธอแล้วครับ กาแฟร้อนสองซองครับ มีห้องน้ำไหมครับ ห้องน้ำด้านหลังครับ ไปกินกาแฟในห้องน้ำได้ไหม ได้ครับ ยอดแล้ว
เชิญเลยหยิบเลย
โอ้ย ซี พี ใหญ่สุดยอด โอ้โห นี่สภาพครับเป็นไงบ้างครับ
ฝืนนะ
ร้อนมากค่ะ
ร้อนมากนะครับ แต่สู้อยู่นะ
ไปอาบน้ำก่อน
เอาให้อยู่พี่เอาให้อยู่นะ
อาบน้ำก่อน
ให้นะครับ เป็นทุกอย่างให้แล้วนะพี่นะ
สุดยอดครับ โอ้ย โอ้ย
สุดยอดป่ะ
สุดยอดครับ
อีกข้างหนึ่งข้างหนึ่งมา
โอ้ย พี่ระวังโทรศัพท์
โอเคหัวนะพี่หัวนะ
โอ้โห ขอบคุณครับ
ถอดหมวกก่อน
ไม่ถอดพี่
พี่นะโทษนะ
ครับ พี่
โอ้
พี่พอแล้ว โอ้โห สุดยอดนะครับ ผมต้อง พักมื้อใหญ่หน่อยนะครับตอนนี้ โอ้ย รั่วหมดแล้วครับ ให้พูดสองคำครับ
ร้อนนรก
เกิดสามคำแต่อภัยได้ครับคำนี้ เพราะว่าผมก็ชอบเหมือนกัน โอ้โห ร้อนมากนะครับ
ร้อนมาก
ยอด เที่ยงสามสิบหก เจ็ดสิบสามโลครึ่งแล้ว
เจ็ดสิบสามหรอพี่
สวย นะครับ สวยมาก ตอนนี้ผมผ่าน เจ็ดสิบหก โลไปแล้วนะฮะ สิบชั่วโมงพอดีนะ สิบชั่วโมงกับ เจ็ดสิบหก โล เหลือ ยี่สิบสี่ โลเท่านั้นครับ ยี่สิบสี่โล ยี่สิบสี่ โล กี่ชั่วโมง ยี่สิบสี่ โล ยี่สิบสี่ โล กี่ชั่วโมง เดี๋ยวมาดูกัน โอ้ย ร้อนมากอ่ะ นี่ผมก็กิโลเมตรที่ แปดสิบ แล้วนะครับ ก็ต้องขอเติมพลังงาน แอคทีฟนะฮะ หลังเป้ผมเนี่ยเป็นผงผสมน้ำนะครับ อยู่หลังเป้นะ ผมก็กินดื่มได้ตลอด แล้วก็เสริมด้วยนี่ฮะ อืม หมดจริงๆ เดี๋ยววันนี้น่าจะช่วยได้ เหลือ ยี่สิบ โลนะ วันนี้ใช้เวลาไป สิบ ชั่วโมง สามสิบแปด นาที โอเค โอ้โห ดูเนินนี่ครับ โอ้ย เราเจออะไร เข้าทางลูกรังนะครับ โอ้ย บ่ายสี่สอง แปดสิบจุดสี่ มีคนตั้งกล้องรอผมนะ แสบจริงๆนะครับคนนี้ หมดยังแอดเนิน
ก็น่าไม่รู้มันน่าจะมีอีกนะ
โอ้ย
มันก็มีขึ้นโรลลิ่งขึ้นลงลงอ่ะมันก็แหลมแหลมเรียบเรียบ
รถรถคันนี้ขึ้นได้เหรอ
เดี๋ยวอีกห้าห้าร้อย
ประตู สะพานแขวนแล้วครับโอ้ เดี๋ยวจะลงไปตรงนู้นนะ เมื่อคืนเรามามืดๆเนาะ อันนี้สว่างจ้าเลยครับ ถึงแล้วถึงแล้วอีกนิดเดียวเว้ย เดี๋ยวลงไปพร้อมกันเลย แอดเอกก็อยู่นู่นนะ ลงไปพร้อมกันเลยครับ สวยมาก ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตรงนู้นมี ซี พี ตอนนี้ผมจะตายแล้ว ตายเถอะ สวยมากนะ
ครับ
เขื่อนแม่กวงโอ้โหสวยมากเลยครับ ถ้าสังเกตดีๆมีเต็นท์ด้วยนะมากางเต็นท์อยู่
ไปวิ่งครับวิ่ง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 
เดี๋ยว
วิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่งครับ
ตอนนี้เราโดนลากนะครับ
หมายความว่าจบซับสิบสี่นะเราจะต้องจบเก้าสิบโลภายในสิบสองชั่วโมงนะครับซึ่งก็ เหลืออีกประมาณห้าโลกว่านะ มีเวลาเหลืออีกสี่สิบนาทีนะครับ เพราะว่ามีอยู่คลิปนึงนะครับที่ผมเคยทำในช่องผมก็คือเวลาเราเดินเนี่ยเดินอย่างเดียวเลยนะ เดินอย่างเดียวสิบโลจะใช้เวลาสองชั่วโมงนะครับซึ่งก็จะมีเวลาเหลือเฟือนะ ถ้าเรามองโลกในแง่บวกนะครับแต่ก็ไม่แน่ครับบางทีเราเดินไปสองสามเก้าอาจจะสะดุดหัวทิ่มตรงนี้ก็ได้นะผม ก็อะไรก็เป็นไปได้อย่าประมาทนะครับผม
นั่นแหละครับ ที่แอดเอกพูดมา ตามนั้นครับ นี่เราอยู่บนสันเขื่อนนะครับ ในกิโลเมตรที่แปดสิบห้าแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เก้าสิบโลแล้วครับเหลืออีกสิบโล คนนี้เป็นคนทำครับ โอ้โห
นี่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 
ฟ้ามืดมาแล้วฝนจะมาแล้ว
ได้ยินเสียงงานหรือยังได้ยินเสียงงานไหม
ไม่มี
เสียงดนตรีของงาน
ใช่เหรอ เฮ้ยเหมือนใช่
ใช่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 
เออว่ะ เขาโกหกเราแน่เลยมันเหลืออีกสองโลแน่เลยอ่ะ <laughs> เราใกล้จะ finisher แล้วอ่ะ สองโลสองโล ไม่ใช่หรอกสิบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ เหลืออีกกี่โลครับ
แล้วตอนนี้นะครับอีกห้ากิโลนะครับ อีกห้ากิโล
เออผมจะจบกับแอดเอกนะครับวันนี้ สับสิบสี่นะฮะ เราจะเอาเข็มขัดด้วยกัน
ห้ากิโลเหลือเวลาอีกชั่วโมงสี่นาทีครับผม
เหลือชั่วโมงสี่นาที
ครับ
จริงๆก็เดินก็ได้เนาะ
เราตกลงกันว่าเราตกลงกันว่าจะเดินสลับวิ่ง
เนาะ โอ้โห โอเค สนามนี้ทุกคนควรมานะครับเพราะว่าจะสร้างกล้ามเนื้ออย่างดี <laughs> ควรมานะครับปีหน้านะครับ ไม่สมัครถือว่าพลาดครับผมบอกเลย
ดูจาก นาฬิกาแล้วนะครับแอดอาร์ม เราจะเหลืออีกโลสุดท้ายแล้วตอนนี้ก็ สิบสามชั่วโมงสามสิบเอ็ดนาทีครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดขอแสดงความยินดีกับ sub สิบสี่ในครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณแอดอาร์มด้วยนะครับผม แต่เรายังสรุปไม่ได้ ต้องไปเหยียบเส้น finish line ก่อนถึงจะบอกได้
เหมือนแอดเอกอะครับแล้วก็ขอบคุณแอดเอกเพิ่มเติมครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ใช่ครับครั้งนี้เราสงบศึกกันก่อนเนาะ
ใช่ครับ
เนาะ โอเคไปทางนี้
เพราะถ้าจะมีศึกอะไรผมก็ไม่สู้แล้วครับตอนเนี้ย ยอมตายผมยอม <laughs> โอ้ยถึงก็โว้ยเนี่ยข้างหลัง
ถึงแล้วถึงแล้ว
ข้างหลังอีกเจ็ดโลครับ
แล้วก็ระยะทางไกลแค่ไหนก็ยังไม่รู้นะครับ
เนี่ยครับ ผมจะพูดแบบเมื่อกี้เลยครับ ครับครับ
ไปไปไปเร็ว
เอ้า
มาเป็นคนไทยนะครับเป็นชาวต่างชาตินะครับ
ถึงแล้วแอด
ผู้หญิงด้วยนะครับผู้ชาย
เราทำได้
ถึงแล้วถึงแล้ว
คนไทยใช่ไหมคนไทยอ๋อคนไทยนะครับ
สิบสามชั่วโมงสี่สิบสาม
เก้านะครับสามชั่วโมงสี่สิบสองนาทีนะครับนักวิ่งหญิงของเรานะครับ
สี่สิบสี่
อันนี้น่าจะลำดับที่เจ็ดนะนักวิ่งหญิงนะครับ
อ้าว
เอาแล้วแฮปปี้ไปแล้วนะครับโพคาริส่งเข้าประกวดแล้ว
โอ้เสียระยะ
ไปไป
มาแล้วนะครับ
ไปไป
มาคู่เลยนะครับศูนย์ ห้า หนึ่ง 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 สองนะครับอ่า สิบสามชั่วโมงสี่สิบสามนาทีนะครับ
โอ้ สุดมาก
คู่ค่ะยินดีนะคะ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวรอรับที่บ้านนะคะ ได้ยังอยู่ในเลสอยู่
รอรับตัวเข็มขัดทองแดงที่บ้านนะครับ
รอรอเข็มขัดหัวทองแดง
โอเค
ได้ค่ะเดี๋ยวว่า
ทะเลาะกันมาหรือเปล่ามาด้วยกัน
สุดยอดมาก
รู้สึกว่าเพิ่งมาจับมือกันตรงนี้ น้ำไหมพี่
โอ้ย สุดยอดสุดยอดขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
มีอะไรจะพูดถึงกันและกันไหมคะ
มีครับ
วันนี้รักกันมาก
ถ้าไม่มีเขาผมไม่จบ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสนามนี้นะครับ CNX Zero Edition นะครับ ผมใช้ ผงตัวนี้นะครับ เนี่ยฮะผง Energy Drink นะครับของ Active Peak เนี่ยผสมใส่เป้น้ำลงไปเลยนะฮะ แล้วโดยทั้งเลสนะฮะ ผมก็ระหว่างอยู่ในสนามนะฮะผมก็ใช้ใช้วิธีนี้นะครับจิบแทนน้ำเลยก็เป้หนึ่งเนี่ยบรรจุน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ย ผมอาจจะใส่ไม่ถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับก็ใส่ทั้งหมดสี่ซองใส่เป้หลังไว้นะครับ เขย่าเขย่าไว้เข้ากันนะครับ ใส่เป้หลังไว้ตลอดหนึ่งร้อยโลเนี่ย ตัวนี้อยู่หลังเป้ผมผมสามารถจิบตลอดทางได้เลยครับก็ขอขอบคุณทาง Active Peak ด้วยนะครับ ครับแล้วก็ Pocari Sweat นะครับก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่ให้โอกาสผมในสนามนี้และที่ขาดไม่ได้แล้วครับรองเท้าของผมนะครับแต่ Elite นะครับ ที่กรุณาให้รองเท้านะครับ มาใช้ในการแข่งขันในครั้งนี้ครับ จบในคู่เดียวเลยนะครับ แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนนะครับที่คอยติดตามนะครับช่องอีแตะอัลตร้าและ อี พี นี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับเจอกันใหม่สนามหน้าครับ ขอบคุณครับ